นี่ครับเฮามาฟังนี่ครับ แบ่งกันครับคนละฝั่งครับเพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนจะไปฟังพุ่นครับ มาประชันกันเลยครับ ลูกฮวกครับ ไส้เดือนนะครับว่า จะได้สิแจ๋วกันนะครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ใส่ เลย ลูกอ๊อดนะครับ เกี่ยวโคนหางนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ให้เสร็จก่อนนะครับผม ครับนี่นะครับ ใส่ มาเบิดแล้วนะครับ ประมาณ25หลังนะครับ ใส่ไปแล้วเดี๋ยวรอ ชมผลงานครับมาจิมานบ่ นี่ครับ เนี่ยไปทางนี้ทางนี้ นี่ครับเรียกกำลังเสริมครับ เรียกคนหมานมา กู้เบ็ดนะฮะไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับ มาดูกันนะครับ ไปเลย นะนั่นแหละ ใช่ไหม หลุดเหรอ หลุดไปแล้วฮะหลุดนะฮะโอ้ มีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วยเด้ นี่ไหมนี่ไหม โดนนี่หลุดหมดมั้ง
นี่เขาเอาไป ปักนิ้ว
อย่าให้ปักนิ้วตัวเองนะ <laughs> ไป บรรยากาศฟ้าครึ้ม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวนะฮะ
ยกขึ้นเลย
มาเลยถอด หลังนี้โดนใช่ไหม โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก ปลาหมอตัวบักเอฟครับ เอาขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย
แกะไง กลัวเงี้ยงมันไหม
ฮะ
ก็กลัวเงี้ยง
โอ้ย นี่ครับมายกโชว์ยกโชว์ เทียบกับฝ่ามือหน่อย นี่ นี่ครับโอ้โห
แกะหน่อย
ตัวนี้
โอ้ย
ฮะ
มีอยู่
ไหนเอาขึ้นมาสิครับ โอ้ยโดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วข้างๆกันเลยนี่ แต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะ
จับไงวะ
จับดีๆเอาวางลงเอาวางลงพื้น
จับไงวะ
มาแล้วครับมาแล้วนี่ แต้มที่สองครับ เนี่ยครับ ปลดได้ไหม กินลึกว่ะ
กินลึก
ไปเลยครับ มาดู หลังถัดไปนะฮะ จะมาหรือเปล่าฮะได้แล้วนะครับสองแต้มไปแล้วนะฮะ
นี่
อ๋อโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับดึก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 อีกแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยเอาหญ้าก่อนเอาหญ้าก่อนดึงหญ้าก่อนดึงข้าวก่อน มันดูสายดีๆมันพันไปทางไหน ไม่เลยครับไม่ดีครับโอ้ยปากคอครับปากคอครับนี่
มันพันกัน
ดึง
ต้องจับคอมันแล้วเอาออกเลยไง
ขึ้นมา ไม่ใช่ มันไปทางไหนก็ต้องดึงกลับดิ
มันพันกันไม่ออก มันพันกันสองเส้น
อะไรจะมาพันมาสองเส้น มันทับกันเหรอ
อืมใช่
อันดึงเอาปลา มาก่อนเนี่ยมันไม่ได้ เอาปลามาก่อนครับเอาปลามาก่อน ไอช่อนครับไอช่อน หลุดแล้ว จับเลยมันไม่กัดหรอกโอ้ย
ผมจับอยู่
นี่ครับ ปลดออกได้ไหม เอาใส่ข้องเอาใส่ข้องเลยโอ้ยโชว์ก่อนนะครับโชว์ก่อนครับ นี่หมานครับคนนี้มากู้เบ็ดนี่หมานแน่นอนฮะนี่ หนุ่มหล่อของเรา คักขนาดครับผม เอาอีกแล้วครับแต้มที่สี่มาแล้วครับนี่เนี่ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลายังเนาะอุ้ยปลาเข็งไงมาอีกแล้วครับนี่เพิ่น มาแล้วครับโชว์กันแล้วครับโชว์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  นี่
เขาไม่กล้าจับปลาเข็ง
คือหมานนะครับ
หมานสุดยอดครับอุ้ย
น่าจะมาตั้งนานแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ก็กลัวปลาเข็ง
มากับผู้บ่าวแนวนี่สุดยอดครับหมานแห้งครับ
ออกหน่อย
โอ้โหไหนปอดถูก
นี่ครับเดี๋ยวเราปลดปลาเราไปเบิ่งกันต่อครับ ไปดูกันต่อครับผม ว้าวเนี่ยมาหมานสุดยอดครับ อ้าว ถืออีกแล้วบ่ครับ เอาอีกแล้วบ่ ไหนอะ
ไม่ใช่
โอ้หลุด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 
ทิ้งเลยเนาะ
ทิ้งเลย ไปครับ โดนไหมครับหลังนี้ครับ บ่ถือครับไปแล้ว โดนไหม ถือครับถือป่ะ ถอดเลยถอดเลย
ไม่
โอ้ยหลุดครับหลุด หลังนี่หลุด ไปครับไป หลังต่อไปเลยครับหลังต่อไปเลยเดินไปเลย ไปไป หุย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 โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาเนี่ยครับปลาเนี่ยครับ
ปลาเข็งใหญ่
เด็ดโอ้ยปลาเข็งไงอีกนะครับ <laughs> เอออย่าครับอย่าไปอย่าไปอย่าไป อุ้ย อยู่อีกแล้วครับปลาเข็งไงมันอีกแล้วครับ ดึงดึงดึง โอ้ก็จะลงไปเลิกแทะ ดึงหญ้าขึ้นมาด้วย เดี๋ยวก็หลุด จับปลาขึ้นมาด้วย โอ้ยจะได้ไหมนี่ครับ ปลด ดึงเอาหญ้าออกอะ จับดีๆเนี่ยมันหลุด ครับ ดึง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 ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะเห็นป่ะ นี่ครับนี่ใหญ่อีกแล้วครับผม หมานมาครับ กันต่อครับผม ดูสองฝั่งเบ็ดมีสองฝั่ง มีไหม หลุดนะฮะโอ้หลุดครับหลุดหลุดหลุด เสียงปลาบ่อนอยู่ในไหหน้าคุณครับบุบบับบุบบับบุบบับ ปลาไหลครับ ไปเบิ่งกันต่อครับหลังต่อไป หลังนี้เป็นยังไงครับ เหยื่อยังอยู่ โอ้บ่กินครับเหยื่อยังอยู่คือเก่า ไปครับ มาเบิ่งหลังถัดไปกันเลย ตอนนี้เท่าไหร่จักแต้มแล้วครับ สี่เนาะ นี่นี่ครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ หลังนี้ นี่ นี่ อยู่ตีน อยู่ตีนครับ เป็นไงครับ หลังนี้ หลังนี้ ถืกบ่ครับ ถืกบ่ครับ คือโกงดีแท้ โอ้ย มุดเข้าต่อเข้า หลุดไปแล้วครับ มันหลุดบ่ครับ น่าสิหลุด ดึงเอาแล้วนะ หลุดไปแล้วนะฮะ มาเบิ่งหลังทางขวามือนะครับ หมานบ่ มาเบิ่งหลังนี่เป็นยังไงครับ ปลาดึงเขากอเขาครับ หลุดครับ หลุด ดึงเลย
มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
อ๋อ อ๋อ มีครับ มีครับ นึกว่าหลุดนะครับ โอ้โห นี่ นี่ มาแล้วครับ นี่ ตัวบักใหญ่ นี่ปลาเข็งใหญ่ครับ มาหันนึกว่าบ่มีนะครับ นึกว่าบ่มีตัว นึกว่าหลุดไปแล้วครับ นี่ครับ อยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวปลดปลาแล้วไปเบิ่งคันอื่นต่อไปครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกฝั่งทางนี้ครับ มาเบิ่งฝั่งทางนี้สิหมานคือทางนั้นบ่ แล้วฝั่งทางนู้นเก็บไปแล้วนะครับ ห้าแต้ม เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งทางนี้กันครับ เดินไป เดินไป โดนไหมครับ ถืกบ่ครับ โอ้โห บ่อยู่ครับ หลุด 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 โอ้ย ดึง โอ้ย เสียงปลา เสียงปลาบ่อนอยู่ในนาครับ ฮะ ติดบ่ครับ ติดบ่ครับ ติดบ่ ติดบ่ เอ้ย ปลายังครับ ปลายัง ปลายัง โอ้ย หันมา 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 นี่ปลาเข็งครับ นี่นะครับ เกิดอาการหาคันเบ็ดไม่เจอนะฮะ มาเจอแล้วฮะ เนี่ย โดนแล้ว นี่ไอช่อนน้อยครับเนี่ย นี่
ปลดอยู่นู่น
เนี่ย คันนี้โดนไหม
คันนี้เจ็บ
ทำไมไม่ขยับอ่ะ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่หมานๆ ครับผู้บ่าว มาครับผม มาเบิ่งสรุปครับแต้ม นี่ มาเบิ่งกันครับ นี่ นี่ครับ ประมาณ 7 แต้มนะครับ 6-7 แต้ม เต็มของหน่อยเขาเลยครับ หมานๆ ครับผม เอ้ย อย่าลืม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านนอก Station ของเฮาครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ